สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้องเบียร์อีกนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ เป็น Honda Brio amaze นะครับ ปี 13 นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลยครับ คันนี้รถผู้หญิงใช้นะครับ รถสวยครับ เดิมสนิทเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาดูรอบรถก่อนนะครับ เผื่อใครหาไว้ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ รุ่น Eco Car ของ Honda นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์1,200นะครับ สวยๆเลยครับ คันนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้นะครับ คันนี้สวยจริงครับ สภาพ1ใน100เลยครับ ไม่แค่ 80,000 กว่าเองนะครับ รถปี 13นะผู้หญิงใช้คนเดียวเลยครับ นี่ รถเดิมๆ ผมซื้อมาก็ไม่ได้เก็บสีอะไรเลยครับ นี่ สวยๆเลยครับ ใครหาไว้ใช้นะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่นะครับ ปี 2013 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ Honda Brio amaze นะครับ นี่ครับ สวยๆ เดี๋ยวขออนุญาตพาดูด้านในนะครับ นี่ครับ ด้านในนะครับ เป็นเบาะหนังเนาะนะครับ เบาะหนังอย่างดีนะครับ ดูหนังนะครับ ดูฝั่งคนนั่งข้างนะครับ แทบไม่มีคนนั่งเลยครับ เพราะลูกค้าใช้คนเดียวนะครับตัวนี้ก็จะเป็น <coughs> ตัว CD นะครับ FM นะครับ แอร์ก็เป็นเมนนวลนะครับ ตัวนี้นะครับ มีถุงลมคู่หน้านะครับ ดูพวงมาลัยครับนะพวกพวงมาลัยพวกลายพวกอะไรยังอยู่เลยนะครับมาดูเลขไมล์ครับ คันนี้เลขไมล์ 80,300 กว่ากิโลเองนะครับสวยๆเลยนะครับ ดูภายในนะครับนะดูพวกเม็ดอาร์คนะครับ ดูพวกน็อตประตูนะครับ ดูซอกเดิมๆนะสติกเกอร์เดิมๆนะครับลองดูเม็ดอาร์คกันนิดนึงครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คโรงงานเดิมๆบางๆนะฮะเห็นไหมครับ ดูน็อตประตูหน้านะครับเห็นไหมฮะเดิมๆแห้งๆเลยครับเห็นไหมครับนะครับ บางๆเลยครับรถ นะครับ ดูภายในกุญแจก็ เป็นรีโมทมา 1 แล้วก็ธรรมดา 1 นะครับ อันนี้คือที่เจ้าของเดิมเขาให้มานะครับคันนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับ เล่มพร้อมนะครับ ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับ แนะนำเลยครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ1ใน100เลยครับสภาพนะกระจกก็เป็นไฟฟ้านะครับ ล็อกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ล็อก ประตูไฟฟ้าหมดนะครับ ตัวนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังนิดนึงด้านหลังนี้ไม่ต้องพูดเลยครับ ดูสภาพครับ แทบไม่มีคนนั่งเลยครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ เบาะ หนังนะฮะ หนังแท้อย่างดีนะครับ นี่กระจกนะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดตัวเป็นฟิล์ม กันแสงไว้นะครับตัวนี้มันลอกได้ นะครับ แต่ผมไม่ได้ลอกนะ ผมติดไว้อย่างนั้น นะครับลองมาดู ประตูนิดนึงครับ ประตูเดิมๆนะครับ ประตูเดิมๆดูเม็ดอาร์คครับ เม็ดอาร์คเดิมๆเลยครับคันนี้ นะครับ สวยๆเลยครับ ลองมาดูยางนิดนึงนะครับ ยางลูกค้าเปลี่ยนมาปี 2021 นะครับ เป็นปลาย 21 แล้วครับ สัปดาห์ที่ 50 นะครับ เผื่อใครหานะครับ สวยๆเลยคันนี้เอาไปใช้อย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตัว ด้านท้ายนิดนึงนะครับ นี่ครับ ด้านท้ายกว้างขวางนะครับ ห้อง โดยสารกับห้องเก็บสัมภาระคือแยกกันนะครับ ตัวนี้มันจะไม่มีกลิ่น นะครับลองมาดูซอกเดิมๆของรถนะครับนะ ดูเม็ดเดิมๆนะครับ เห็นไหมครับ ดูน็อตไม่มีขยับเนาะฝากระโปรง นะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ รถสวยๆเลยครับคันนี้ นะครับ นี่ นะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับลองดูตัว อะไหล่ด้านท้ายนะครับ นี่เป็นไงครับ นี่เห็นไหมซีลเดิมๆนะครับ นี่ ซีลเดิมๆ ห้องยางอะไหล่เดิมๆนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนครับ นี่ เพราะว่ารถเราคัดเราเลือกมาแล้วครับ ที่เอามา นำเสนอลูกค้านะครับ นี่นะครับ ดูภายใน กริปเลยครับคันนี้นะครับ ดู ประตูนะครับน็อตประตู นะครับ ดูเม็ดอาร์คขอบประตูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมบางๆเดิมๆเลยฮะ นะครับ นี่ครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ภายใน นะครับนี่ นะครับ ดู ซอกดูตะเข็บนะครับ ดูน็อตนะครับเดิมๆหมดนะครับ เดี๋ยวเดินให้ดูเม็ด นี่ครับ เม็ดประตูหน้านะครับ เม็ดเดิมๆหลังคาสวยๆเลยครับอันนี้ ลูกค้าจอดในโรงจอดรถตลอดนะครับ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูด้านหน้ากันนิดนึงครับ นี่ครับห้องเครื่องเดิมๆนะครับเห็นไหมครับ ดูซีลเดิมๆนะเม็ดอาร์คเดิมๆซีลเดิมๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับน็อตฝากระโปรงนะครับน็อตแก้มนะครับ ดูคานหน้านะครับน็อตไม่มีขยับนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงาน นะครับเห็นไหมครับ ดูน็อตแก้มนะครับเดิมๆซีลเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับ น็อตฝากระโปรง นะครับดูสติกเกอร์ นะครับดูสติกเกอร์โรงงานนะครับ สวยๆเลยครับคันนี้นะครับใครหาอยู่ก็ ลองทักหรือโทรมาสอบถามน้องเบียร์ได้นะครับเบอร์ 0852374942 นะครับคันนี้ผมขายแค่ 249,000 บาทนะครับถือว่าคุ้มครับกับราคานี้ นะครับ นี่ นะครับ มีบริการไฟแนนซ์เซ็นทั่วประเทศนะครับ เผื่อใครหาไว้ใช้นะครับรับส่งลูกไปโรงเรียนได้ใช้ไปทำงานนะครับช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนแล้วครับ นะครับหารถดีๆสักคันนะครับแนะนำคันนี้เลยประหยัดน้ำมัน นะครับในแบรนด์ Honda นะครับ Brio amaze นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ นะครับ ยางปี 21 นะครับเหลือๆเลยครับนี่ นะครับ เผื่อใครสนใจนะครับดูรถนะครับหรือมาทดลองขับก่อนได้ครับ ผมอยู่รามคำแหงนะครับกรุงเทพมหานครนะครับสนใจก็โทรหาน้องเบียร์ได้เบอร์ 0852374942 นะครับ ID Line ก็ตามเบอร์เลยครับ ยังไงขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม